อ่าสวัสดีครับนี่พบกันอีกแล้วนะฮะกับครูชาวันนี้จะนำความรู้เกี่ยวกับพระขุนแผนในยุคสมัยไหนครับ
พระ พระนเรศวร
อ่าโชว์โชว์ใกล้ๆกล้องหน่อยฮะ
เป็น เป็นพระขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ
อ่า
ซึ่งวัดใหญ่ชัยมงคลนี่เมื่อสมัยโบราณโบราณตอนยุคนั้นเขาเรียกว่าวัดวัดป่าแก้ว
อ่าฮะ
เป็นวัดป่าแก้วแล้วตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นวัดใหญ่ชัยมงคล
อ่าฮะ
พระขุนแผนกระเบื้องเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลนี้ สร้างในปีสองสองหนึ่งสามห้า เมื่อครั้งพระนเรศวรทรงประกาศอิสรภาพมียุทธหัตถี กับพระมหาอุปราชนะแล้วก็มีชัยชนะ
อืม
แล้วก็ ประกาศอิสรภาพความเป็นไทย แล้วพอมีชัยชนะก็ยกทัพกลับมาหาพระบิดาคือพระมหาธรรมราชา ที่อยุธยา ก็ได้สร้างได้สร้างพระ ขุนแผนกระเบื้องเคลือบไว้นะครับ
อ่า
เป็นเป็นพุทธศิลป์ในองค์ก็เป็นรูปของพระบิดาของท่านคือพระมหาธรรมราชา
อ่า
ข้างในนะครับ
อ่า
องค์นี้ อ่า เป็นพระที่อยู่ในกุ
อ่า
สังเกตจะได้เห็นนะมันจะมีเห็นไหมดินขาว ดินขาวและยางไม้
อ่า
อ่าโผล่ขึ้นมาเลย ทำให้สวยแล้วอ่ามันค่อนข้างจะหายากพระที่สร้างในยุคของพระนเรศวร
ทำไมต้องเป็นดินขาวกับยางไม้
ก็ที่ ส่วนใหญ่ที่อยุธยา ดินขาวจะเยอะ
อืม
แล้วสมัยก่อนเขาจะใช้ยางไม้แล้วก็ใช้กระเบื้องเคลือบของ
อ่า
น้ำยากระเบื้องเคลือบของชาวจีนที่สมัยอยุธยาสมัยก่อนนั้นที่มีชาวจีนมาอยู่
อ๋อ
อยุธยาเยอะๆนะก็ใช้
อ๋อ
ใช้ใช้ในการทำพระ องค์นี้ก็เป็นพุทธคุณครอบจักรวาลเพราะว่าท่านมหาเถระคันฉ่องพระอาจารย์ของพระนเรศวร
อ่าฮะ
เป็นผู้อธิษฐานจิตเสก
อ่า
นะครับ อันนี้
ครับแล้วมีวิธีการสังเกตนะฮะ
ก็ดูเนื้อเนี่ยดูเนื้อครับเนื้อ
ของ ของเก่า
ของเก่าเห็นไหมครับจะมีเนื้อดินขาวขึ้นโผล่ขึ้นมา
อ่า
เนี่ย
อ๋อโอเค
ดินขาวโผล่ขึ้นมา แล้วก็มียางไม้นะครับ แต่ที่ที่เห็นส่วนมากที่ หลายๆคนเอามาให้ดูก็เป็นส่วนใหญ่จะสร้างในสมัยรเจ็ด ถึงรเก้านะครับ
อื ม
นี่เห็นไหมพอเห็นไหม
นี่เก่าแท้เลยโอ้
เนี่ยดูเนื้อนะเห็นไหม
โอเคโอเค
เป็นพระที่ค่อนข้างหายากนะครับ คือมันที่หาง่ายคือช่วงของรเก้ารอรเจ็ด
กูแตกกูแตกใหม่ๆเหรอ
อ่ากูแตกอันนี้แตกตั้งแต่สมัย อ่าพระบรมไตรแล้วนะ
อ่า
นะสมัยพระบรมไตรครองพิษณุโลกแต่ว่าแตกตอนสมัยอยู่
อืม อ่าโอเคเดี๋ยว
อ่า
โอเคครับนี่ก็คือความรู้เกี่ยวกับพระ
พระขุนแผน
ขุนแผน ในสมัย
กุวัดใหญ่ชัยมงคล
อ๋อกูวัดใหญ่ชัยมงคล
ปีสองหนึ่งสามห้า
โอ้โหสุดยอดครับขอบคุณครับ